สวัสดีครับผม บีบอย ซี ดี วันนี้ผมจะมาสอนท่า B-boy กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนท่าวันนี้ที่ผมจะสอนนั่นก็คือ Air Chair Spin ก่อนที่จะไปดูท่า Air Chair Spin ใครที่ชอบดูคลิปของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง บีบอย ซี ดี ด้วยนะครับ ส่วนท่าวันนี้ Air Chair Spin นั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับป่ะ let's go สเต็ปที่หนึ่งของการฝึกท่า Air Chair Spin นั่นก็คือการวอร์มร่างกายครับท่าแรกในการวอร์มร่างกายนะครับ ก็คือท่านี่เลยครับผมเอาขานะครับประกบกันอย่างนี้นะครับ แล้วเอาขาพยายามเอาเข้าอย่างนี้นะครับเอาเข้าตัวอย่างนี้อ่ะพอเข้าตัวเสร็จปุ๊บเราพยายามกดหัวเข่าทั้งสองข้างนะครับ ลงด้านข้างอย่างนี้นะครับพอทำได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วให้เรานั้นเอาหัวนะครับกดไปที่เท้านะครับ อย่างนี้ อืม ท่านี้นะครับลองทำหนึ่งนาทีนะครับ มันจะช่วยในการยืดเส้นตรงนี้นะครับ มันทำให้เส้นตรงนี้คลายนะครับ แล้วท่าต่อไปก็คือท่าที่สองนะครับ นั่นก็คือการฝึกฉีกขานะครับ อย่างแรกเลยคือเราก็กางขาอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากให้เอ็นมันคลายนะครับ ก็คือทุบมันก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ทุบมันเล็กน้อยเพื่อให้เอ็นมันคลายนะครับ ได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ให้เรานั้นยกตัวแล้วโน้มตัวไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เทน้ำหนักลงที่เอวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เลย ทำสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับ มันจะช่วยทำให้เรานั้นกางขาได้กว้างมากขึ้นนะครับ บอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะเจ็บนิดนึง แต่ว่าถ้าสมมติเราทำอย่างนี้บ่อยๆ มันสามารถทำให้เราฉีกขาได้กว้างขึ้นครับ ต่อไปนั่นก็คือการฝึกพับขาเข้าตัวนะครับ นั่นก็คือการเทน้ำหนักไปด้านข้างนะครับ ก็คือเอาหัวนั้นไปด้านข้างนะครับ ก็คือให้เรานั้น ไปไปข้างไหนก่อนได้ครับ แล้วแต่คือไปด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็พยายามกดหัวไปอย่างนี้นะครับ โอเค ถ้าเราวอร์มข้างนี้เสร็จแล้วเรามาต่อข้างนี้ต่อนะครับ สองข้างนี้ครับพยายามทำนะครับทำข้างละหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อช่วยในการยืดหยุ่นตัวด้านข้างนะครับ ในการห่อตัวหรือว่าพับตัวอย่างเงี้ยครับ โอเค พอเราจบตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเรานั้นก็ฝึกพับตัวห่อตัวอีกนะครับ นั่นก็คือการก้มอย่างนี้นะครับ ก้มลงไปเลย นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันทำหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้คือท่าที่สองนะครับ เป็นเป็นรวมๆแล้วก็คือพยายามยืดอย่างนี้ให้เยอะๆนะครับ มันจะช่วยในการพับตัวห่อตัว ต่อไปนั่นก็คือการวอร์มกล้ามเนื้อแขนนะครับ คือท่า Air Chair Spin อย่างที่เห็นเนาะว่ามันจะเป็นแบบ ใช้มือข้างเดียวในการที่จะหมุนนะครับ ให้เรานั้นฝึก pose เยอะๆนะครับ ก็คือฝึก baby feet อย่างนี้ก็ได้ครับอ่าฮะ หรือว่าจะฝึกอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าผมแนะนำก็คือ เราลองฝึก baby feet ก่อนหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อเอาแรงแขนก่อน พอเราได้แรงแขนเสร็จปุ๊บให้เรานั้นทำขาอย่างเมื่อกี้นะครับ คือประมาณนี้อ่ะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วให้เรานั้นพยายามนะครับ เอาขาเนี่ยอัดเข้าตัวให้ได้เยอะนะครับ เพื่อในการที่เรานั้นจะฝึกจะฝึกพับตัวพับตัวให้เป็นตอนเวลา air chair spin นะครับ เดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนึงครับ baby feet ทำหนึ่งนาที และไอ้ท่า pose ที่เอาขาเข้าตัวนั้นทำหนึ่งนาทีนะครับ นี่คือการวอร์ม สาม ขั้นตอนง่ายๆในการฝึกท่า air chair spin นะครับ สามารถลองเอาไปฝึกกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป step ที่ สอง กันเลยครับ let's go step ที่ สอง ในการฝึกท่า air chair spin โอเคครับผม step ที่ สอง นั้นก็คือการฝึก chair ข้างเดียวนะครับ chair ข้างเดียวนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้เลย chair ข้างเดียวก็คือปึ๊บอ่า ท่านี้นะครับ พยายามทำท่านี้ให้ได้ก่อนนะครับ เทคนิคในการทำท่านี้ง่าย ๆ เลยก็คือ คือมันมันเป็นเทคนิคที่ต้องใช้การฝึกเยอะหน่อยนะครับ เพื่อสร้างแรงแขนเนาะคือเทคนิคของผมหลักๆ เลยก็คือการฝึกท่า pose เอาขาเข้าตัวเมื่อกี้ให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามหน่วงขาข้างขวาลงช่วยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ตอนที่ผมฝึกแรกๆนะครับ ก็คือ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ แล้วเราพยายามทำขาอย่างนี้ให้ได้ แล้วเราก็ลองพยายามแบบฝึกปล่อยดู ถ้ามันไม่ได้ก็ฝึกปล่อยดู ทำอย่างนี้นะครับทำประมาณนี้จนกว่าแรงแขนของเรานะครับ จะรับน้ำหนักตัวได้นะครับ ก็คือ หลักๆเลยคือถ้า trick ในการเทน้ำหนักของท่านี้นะครับ ผมจะเทน้ำหนักไปตรง สองจุดหลักๆนะครับ จะเป็นที่หัวแล้วก็จะเป็นที่มือนะครับ คือหลักๆ ผมจะเทไปตรงนั้น แล้วผมนะจะใช้เอวนั้นช่วยหน่วง ช่วยหน่วงน้ำหนักนิดนึง แต่จะไม่จะไม่เยอะแต่ใช้น้ำหนักช่วยหน่วง เอาเอวอ่ะช่วยหน่วงหน่วงไว้อย่างนี้นิดนึงนะครับ อันนี้คือ trick ง่าย ๆนะครับ ในการฝึกท่า chair ข้างเดียวนะครับ เราลองฝึกอย่างนี้เยอะๆนะครับ เพื่อแบบว่ามันมันจะได้เป็นพื้นฐานในการที่เราฝึกท่า air chair spin นะครับ อันนี้ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ พอเราทำได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ step ที่ สาม กันเลยป่ะโอเคครับผม step ที่ สาม นั่นก็คือการฝึกท่า air chair โอเคครับผม chair กับ air chair นั้นมันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ chair นั่นก็คือทำท่าอย่างเมื่อกี้เลย แต่ว่าเอาหัวกดลงพื้นนะครับ แต่ air chair นั่นก็คือการทำท่าเมื่อกี้นั่นแหละ แต่ว่าเอาหัวลอยกับพื้นนะครับ มันจะมีแค่แบบว่าส่วนมือเท่านั้นที่โดนกับพื้นนะครับ air chair นั้นเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้เลย และนี่คือท่า air chair นะครับ คือถ้าคนฝึกใหม่ไม่ต้องจับขาเหมือนผมก็ได้นะครับ คือเมื่อกี้ผมแค่ผมชอบเล่นท่าอย่างนี้ในการจับขานะครับ โอเค วิธีการฝึกท่านี้นะครับ คือต้องใช้ความอดทนนะครับ คือเอาง่ายๆฝึกท่า chair ให้แน่นก่อน ท่าที่ทำแบบมือข้างเดียวให้แน่นนะครับ คือพอเราเริ่มทำแน่น ผมแนะนำนะ ถ้าวิธีฝึกของผมจริงๆนะครับ คือทำขั้นต่ำหนึ่งนาที เพื่อสร้างแรงแขนครับ พอเราเริ่มสร้างแรงแขนแล้วเราเริ่ม control เป็นใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองฝึก air chair ธรรมดา วิธีการฝึก air chair ธรรมดาง่ายๆเลยครับ คือการที่เรานั้นเทน้ำหนัก ตอนแรกถ้าเราฝึก chair เราต้องเทน้ำหนักลงที่หัวกับมือใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือเราเทน้ำหนักไปที่มืออย่างเดียวเลย การ control balance ก็คือเราต้อง balance ตรงส่วนหัวกับส่วนเอวให้ได้ แล้วเทคนิคเทคนิคหลักๆนะครับ ของผมนั่นก็คือการเอาขาเข้าตัวให้ได้เยอะๆนะครับ นี่นะครับขาข้างนี้ ถ้าถ้าเอาขาเข้าตัวเข้าได้เยอะนะครับ มันจะช่วยในการ control นะครับ control เขาเรียกว่า control น้ำหนักได้นะครับนะฮะพอเวลาเราทำใช่ไหมครับ คือเราฝึกขั้นตอนแรกอะถ้าเราถ้าเราเริ่มเริ่มแชร์นั่นแล้วอะแล้วแล้วเราอยากลองฝึกนะ คือแบบแบบ basic เลยนะ ฝึกประมาณนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ประมาณนี้ก็ได้ ขาไม่ต้องจัดก็ได้ครับ อย่างเงี้ยครับ ลองเอาขาติดพื้นก่อน แล้วทำอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยๆแบบยกขาขึ้นนะฮะถ้าบางครั้งไม่ไหวก็เออเอาขาช่วยดันอย่างนี้ก็ได้ อือฮึ นี่นะครับ อันนี้คือการฝึกท่า air chair เบื้องต้นนะครับ พอเราเริ่มทำคล่องแล้วนะครับ ลองจัดขาอย่างที่ผมทำก็ได้ หรือว่าแล้วแต่แต่ละคนจะมีการจัดขาที่ไม่เหมือนกันนะครับ ลองฝึกในการจัดขาดูในการจัดท่าทางนะครับ พอเราฝึกท่า air chair ได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน step ที่ สี่ เลย นั่นก็คือการ ฝึกเหวี่ยง air chair spin โอเคครับผม เราไป step ที่ สี่ กันเลยไป let's go โอเค step ที่ สี่ นั่นก็คือการฝึกเตะเหวี่ยง air chair spin หลังจากที่เราทำ air chair ได้แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะมาฝึกเหวี่ยงเตะนะครับอ่าขั้นตอนแรกนั่นก็คือทำเป็น pose เลยนะครับ เพื่อฝึกเตะแรงเหวี่ยงนะครับ เหมือนตอนที่เราจะเล่นฮาโลนะครับ ลองลองทำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้เลย นั่นก็คือ เป็น pose นะครับ อ่า พอ pose เสร็จปุ๊บ เตะเลย เราลองทำแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อสร้างแรงเหวี่ยงให้เป็นแล้วก็เพื่อให้แขนนะครับ ชินต่อแรงเหวี่ยงนะครับ พอเราทำอย่างนี้เป็นปุ๊บเราลองเพิ่มเลเวลอีกเลเวลหนึ่งนั่นก็คือนั่งแล้วฝึกเตะไป chair spin นะครับ นั่งฝึกเตะไป chair spin นั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนั่นก็คือ นี่ครับ อันนี้คือการนั่งและฝึกไป air chair spin นะครับ อ่า พอเราเริ่มทำอย่างนี้ได้ปุ๊บ เราลองไล่เลเวลนั่นก็คือเอาเป็นยืนนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย นี่แหละครับ คือมันจะมีสามเลเวลหลักๆเลยก็คือคือ pose แล้วก็ฝึกเตะแรงเหวี่ยงนะครับ พอได้ปุ๊บแล้วก็เป็นนั่งนะครับ เป็นนั่งเพื่อแบบว่าสร้างแรงเหวี่ยงให้มากขึ้น แล้วก็เพื่อให้แบบแขนชินนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนั่นก็คือยืนแล้วทำไปเลย สาเหตุที่ให้ทำแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเพื่ออย่างที่ผมบอกนะครับ เพื่อแรงแขนเพื่อสร้างแรงแขนให้มันเกิดความเคยชินต่อการที่จะทำท่านี้นะครับ เพราะว่าแค่ air chair เฉยๆอ่ะมันก็หนักอยู่แล้ว ถ้าเราไปแบบไปเล่น air chair spin อ่ะมันจะบวกกับแรงเหวี่ยง ถ้าสมมติเราไม่ฝึกอย่างเงี้ยมันแรงแขนจะรับไม่ได้ครับ แต่ว่าอันนี้คือการไล่ลำดับนะครับ โอเคครับผม เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของการทำท่า air chair spin ที่ผมจะเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็คือ นี่เลย เวลาตอนที่เราหมุนนะครับ คือผมอยากจะแนะนำว่าให้เอาขาข้างซ้ายนะครับนะฮะเอาขาข้างซ้ายเข้าตัวให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วส่วนขาข้างขวาพยายามทำขาตรงๆแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อแบบว่าขาข้างซ้ายเอาไว้ control balance นะครับ ส่วนขาข้างขวาเนี่ยเอาไว้เตะให้มันมีแรงเหวี่ยงอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ trick trick ของผมนะครับ ลองลองเอาไปใช้กันดูเพราะว่าผมจะผมจะทำอย่างนี้ตลอดขาข้างซ้ายเข้าตัวเยอะแล้วขาข้างขวา คือทำให้ตรงเพื่อให้แบบสร้างแรงเหวี่ยงในการหมุนนะครับ แล้วสิ่งสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การเกร็งแรงแขนนะครับ เพราะว่าแขนอะมันรับน้ำหนักหมดเนาะแล้วบวกกับแรงเหวี่ยงอะเราต้องเกร็งแรงแขนให้ได้เยอะนะครับ ถ้าเราเกร็งแขนได้นะครับ รับรองผมมั่นใจเลยว่าคุณสามารถทำ air chair spin ได้แน่นอน นี่คือ สี่ step ง่ายๆในการฝึกท่า air chair spin นะครับ พี่น้องทุกคนลองเอาไปฝึกกันได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปว่ากันเลย Let's go และนี่คือการสอนท่า Air Chair Spin จากผม BBoy ซี ดี นะครับ ใครที่อยากจะเรียนออนไลน์สามารถทักมาได้ที่ในช่อง BBoy ซี ดี นะครับ ทั้งใน Facebook และใน YouTube ผมมีคอร์สดีๆ ที่จะสอนคุณนะครับ คอร์สละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามารถเรียนได้ สี่ ครั้ง ครั้งหนึ่งสามารถเรียนได้ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ สามารถทักกันมาได้ถ้าสนใจนะครับ อ่า และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BBoy ซี ดี Channel ทั้งใน YouTube และใน Facebook ให้กับผมและทีมงานของผมด้วยนะครับ และในอนาคตข้างหน้า ผมและทีมงานของผมจะไปทำอะไร สามารถติดตามได้ที่ช่องของผมเลย BBoy ซี ดี Channel แล้ววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ยังไงขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน สวัสดีครับ Let's go.